เอาละนะโอเค เอาขออนุญาตเปิดเลยนะ
รับไปก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อโอเคดีละดีละ
ให้ท่านนายกมอบต้นไม้ให้ประชาชนที่เชิญครับผม
เอามา
เชิญตรงนี้ครับตรงกว้างๆดีกว่าครับ
มา
เชิญท่านนายอำเภอเชิญสจ
เอามา นี่มันก็โตเร็วนะ ตอนนี้ไม้ใหญ่มีอะไรบ้าง
มันเอาไปทำไม่ทันหมดแล้วน้ำลูกยอ
มะค่าโมง มะฮอกกานีแล้วก็สัก
อ่า
ยางนาครับยางนา
อ่า
พริกมะเดื่อ
ม
มะเดื่อ
มันรับเพิ่มได้นะ ถ้ามัน ไม่ค่อยรอด
ต้นไม้ประโยชน์ของต้นไม้ครับ
รูปนี้ค่ะ รูปนี้ค่ะอีกรูปนะคะ
เอานี่กบก่อนครับเอาดินกบก่อนครับผม เอาดินกบก่อนครับ
ตรงที่เป็นชิงช้าที่มีโค้งหนาไหมช่องลมพอดีช่องลมอะไร ถนนไม่ มีต้นอะไร
เที่ยวได้แล้วเที่ยวใช้เงินได้แล้ว
เราบอกตรงว่าเราเพิ่งเข้ามาได้ปีเศษๆเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าสถานที่แห่งนี้ นะฮะที่จริงแล้วมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้เฉพาะพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีนะครับแล้วอันนี้ จากการหารือกันกับท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย นะครับคือได้พูดคุยกันเมื่อ2 สัปดาห์ นะครับท่านก็บอกว่าอยากจะให้ที่จุดนี้ อยากให้กระจาย นะอยากให้กระจายนโยบายคือสร้างพื้นที่สีเขียวให้มากที่สุดในประเทศไทย
ศูนย์เพาะชำกล้าไม้กรุงเทพเพื่อใช้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาขอรับกล้าไม้ ประชาชนที่มาขอรับกล้าไม้ก็จะได้รับอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็รถไม่เลอะเทอะแล้วก็ อย่างที่ท่านบอกอะครับศูนย์เนี้ยเป็นศูนย์ที่กระจายต้นไม้ไปทั่วทุกประเทศทั่วทั้งประเทศเลยอะนะครับ เนื่องจากว่าเนี่ยเป็นศูนย์เพาะชำกล้าไม้กรุงเทพพอศูนย์เพาะชำกล้าไม้กรุงเทพปุ๊บคนที่มาทำงานที่กรุงเทพ เวลาจะกลับต่างจังหวัดก็จะนำกล้าไม้จากที่เนี่ยไปปลูกที่ต่างจังหวัดด้วยครับ
ต้นก็คือทุกคนรับกล้าไม้ไปปลูกแล้วก็ต้องนำมาลงทะเบียน ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ได้รับความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วนลงทะเบียนไปแล้วประมาณ 90 94 95 ล้านต้น ยังเหลือเวลาอีก หลายเดือนจะนำไปสู่100 ล้านต้นซึ่งเชื่อว่าโครงการดังกล่าวน่าจะสำเร็จภายในปี 2565 นี้ครับ สร้างอะไรให้กับเด็กๆสร้างอนาคตที่ดีต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้เชื่อว่ารุ่นลูกรุ่นผมรุ่นอาจารย์เนี่ยคงจะใช้ประโยชน์ ได้ทางอ้อมแต่ประโยชน์ทางตรงเมื่อถึงวันนั้นเนี่ยผลประโยชน์ที่ได้รับก็คือเนื้อไม้ คนที่จะได้รับโดยตรงก็คือเด็กๆในวันนี้